125272 125272 ที่หนึ่งมีรางวัล
รางวัลที่ 1เข้ามังกรฟ้า3ใบนะครับ125272เข้า3ใบนะครับคนหนึ่ง6ล้านอีกคนหนึ่ง12ล้านนะฮะ มาแล้วฮะมาแล้วฮะทีมงานฮะเราจะโทรนะครับขอข้อมูลหน่อยฮะสวัสดีครับคุณปุ่นหรือเปล่าครับ
ค่ะ
นะฮะผมโทรจากมังกรฟ้าสำนักงานใหญ่นะครับ
จ้าว่าไงคะ
ครับคุณปุ่นเป็นผู้โชคดีนะฮะถูกรางวัลที่ 1กับมังกรฟ้า12ล้านบาทครับ
ค่ะ จริงดิ
จริงฮะ มีแอปมังกรฟ้าอยู่ไหมฮะกรุณาเปิดเลยฮะ
มี เดี๋ยวเปิดดูขอบคุณมาก
ครับ
ไม่หลอกกันใช่ไหมเนี่ย
ไม่หลอกฮะไม่หลอกฮะผมแทมมังกรฟ้านะฮะเปิดแอปหรือยังเอาเปิดแอปไปพร้อมผมหน่อยขอลุ้นหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยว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 แป๊บนึง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคะ
ได้ซื้อ 125272ไว้ไหมฮะในตู้เซฟฮะ
อุ้ย จริง ซื้อจริงๆเห็นแล้ว
<laughs> ขอแสดงความยินดีด้วยครับเอาทุกคนตบมือ
ขอบคุณ มากค่ะขอบคุณ
โอ้โหนะฮะคุณปุ่นฮะคุณปุ่นอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่กรุงเทพนี่เองค่ะอยู่พระรามสองค่ะ
อยู่พระราม2ใช่ไหมฮะอยู่พระราม2ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยอีกทีครับคุณปุ่นครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับเป็นไงฮะโอ้โห บอกเลยนะครับรุ้นมาแล้วใช่ไหมรางวัลที่1อยู่ที่มือผมแล้วนะฮะอยู่ที่มือผมแล้วนะฮะ3ใบนะครับ คุณวันชัยนะคุณวันชัย
เลขหมายนี้ยังไม่เปิดให้บริการค่ะไม่มีเลข
อ้าวเฮ้ย พิมพ์เบอร์ถูกไว้ในทีมงานเลขใหม่นี้ไม่เปิดให้บริการไม่ได้นะไม่ได้นะ6ล้านนะเราต้องติดต่อลูกค้าให้ได้นะฮะครับรู้ข่าวหรือยัง เรียบร้อยใช่ไหมยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับโอ้โหแล้วทำไมเขียนเบอร์มาผิดนะเนี่ยโอ้โหโทรหาไม่ติดเลยอ๋อเปลี่ยนเบอร์ใช่ไหมฮะ โอ้ยแสดงว่าเบอร์นี้เบอร์มงคลเนี่ยเปลี่ยนปุ๊บที่ถูกรางวัลที่1เลยนะโอเคคุณสุภชัยอยู่ที่ไหน บางบอน3ขอแสดงความยินดีครับกับเศรษฐีใหม่ นะครับผมประจำงวดนี้ยินดีมากครับครับสวัสดีครับคือต้องบอกกี่งวดแล้วนะกี่งวดที่มังกรฟ้าไม่เข้านะ 5-6 งวดแล้วเนาะคุ้มค่าแก่การรอคอยนะฮะอย่าลืมครับเรามีโครงการนะฮะชุมชนคนถูกรางวัลที่1นะครับผมมังกรฟ้านะครับผมเราจะไปทำ สิ่งดีๆร่วมกัน วันนี้ถ้าคนถูกรางวัลที่1เนี่ยคือคุณไม่ต้องเสียอะไรสักบาทแล้วเราก็จะไปเขาเรียกว่าร่วมกันทำบุญแบ่งปันในละแวกชุมชนของท่านคนดีใจจะไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะครับจะเป็นชุมชนตรงนั้นนะครับที่เขาดีใจว่าโอ้ยบอกว่าชุมชนฉันนี่ถูกมีคนถูกรางวัลมีคนเป็นเศรษฐีใหม่ก็สนุกสนานกันนะครับประจำวันที่1มิถุนายนมังกรฟ้าสังคมใหม่ให้ชีวิตไม่สิ้นหวังครับสวัสดีครับ